ได้น้ำหวานด้วย
อยู่ด้วยกัน
มันก็ต้องอ้างเขานี่แหละ
หมูต้องกี่ตัวห้าร้อยตัว
วายดำเด็กกันดิ ยกเขาก็ตัดก็ตัด
หลายหลายไหมเจ้าแบบ
ไป
เปิดไฟมันก็จะบิน นี่นี่เห็นไหม เยอะมากนี่เห็นไหมนี่
อืม นี่คือน้ำผึ้งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้ลองให้เขากิน
น้ำผึ้ง น้ำหวานเขาแพงกว่าน้ำผึ้งสามเท่าสี่เท่า
หยดนี่ อร่อยมากเลยนะ มันไม่มีแล้วนะในประเทศไทยตรงนี้เต็มแล้วเอากล้องเอากล้องมา
เอ๊ะปวกเดียวมันมีตัวเดียวไม่ใช่เหรอนะ เอาแต่ลูกไม่เอาแม่มัน
มันบินหมดอ่ะ
มันจะไปเอาแม่มัน
กล่องน้อยไม่พอกล่องชันโรงเล็กไม่พอ
ต้อง โอ้ นี่จะไปไปทำอะไรต่อครับ
เอาไปเอาไปสามวันคือให้มันอยู่ให้มันคุ้นรังก่อน
น้ำผึ้งเนี่ยนะ
ใช่
อืม
แล้ววันนี้เราจะขายเป็นแคปซูลท่านนักข่าวจะเอากี่แคปซูลก็ว่ามาอยู่ที่พันห้าส่วนน้ำผึ้งเขาก็จะอยู่ ขวดละพัน
น้ำหวานด้วย มันก็ต้องอ้างเขานี่แหละ